ก็คือมีคนร้ายขึ้นมานะฮะมันก็ปีนข้ามกำแพงมาแล้วก็มาถึงก็เปิดร้านผมเอาของผมไปนะครับผม
มานี่ มานี่ นี่ คุณจัดเดี๋ยวสัมให้สัมภาษณ์ เต็มรอรอช่องแปด รอแล้วคนร้ายนี่นี่นี่กี่คนเนี่ย ที่ที่เห็น สามคนแล้วก็ คน แล้วก็ ชายเป็นคนรับ
ก็คือมีคนร้ายขึ้นมานะฮะสองคน มันก็ปีนข้ามกำแพงมาแล้วก็ มาถึงก็เปิดร้านผมเอาของผมไปนะครับผมก็มีเพื่อปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งหมึกบดหมึกอะไรหลายอย่างครับที่เอาไปครับผม
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับผม
มูลค่าอยู่ประมาณประเมินผมประเมินคร่าวๆไว้แค่สองหมื่นน่าจะสองหมื่นฝ่าก็ได้อยู่ประมาณนะครับ ครับ เพราะสินค้าแต่ละตัวปลาหมึกแห้งมันราคามันจะแพงมากครับช่วงนี้ ครับ ก็ ก็ ปีก่อนๆก็มีเหมือนกันครับแต่ว่า ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นิดหน่อยมีมากมีน้อยอะไรอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็มาเอาไปเยอะดูเหมือนกันครับ